สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับ วันนี้กับผมจักรินรถมือสองครับ ขออนุญาตนะครับ ขายโตโยต้าโคโรล่าติดปี สองพันสิบ ครับ เครื่องยนต์ดูโอครับผม เกียร์ออโต้แท้นะครับคันนี้ รถขับทางไกลปกติครับ ช่วงล่างดีนะครับ แอร์เย็น เกียร์นิ่มนะครับผม หกหมื่นเก้าพัน ครับพี่น้องครับผม ราคาตั้งหกตั้งไว้ หกหมื่นเก้าพัน ครับ สนใจก็มาดูรถได้นะครับ ที่บ้านเตี้ยตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมพาพี่น้องชมภายในกันก่อนครับ โอ้ล็อกนะฮะล็อก นี่นะครับ ก็สีสวยครับผมคันนี้เจ้าของทำสีมาในราคา หมื่นแปดพัน แต่สีก็มีการผ่านผ่านการใช้งานมาพักใหญ่เลยนะครับ ผมก็จะมีตำหนิตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ เป็นรถปี ห้าสาม ครับ เครื่องยนต์ดูโอครับผม เกียร์โต้คันนี้ไม่มีชนนะครับผมหน้าเดิมหน้าเดิมหลังเดิมนะครับ นะครับกุญแจรีโมทนะครับผม ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับผม วาดเดิมเคยเป็นรถรับจ้างมาก่อนนะครับหรือเป็นแท็กซี่ปลดป้ายนั่นเองครับผม ตอนนี้เป็นรถบ้านแล้วนะครับผมป้ายปทุมธานีนะครับเลขสวยครับผม คันนี้ ตั้งราคาไว้ที่หกหมื่นเก้าพันนะครับไม่รวมส่งนะครับมารับเองนะครับผม นี่ครับบอกประมาณนี้ครับผม <coughs> เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หกครับผม กดตัวนี้นะครับผม เอกสารครบนะครับคันนี้ ใบมอบอำนาจให้เรียบร้อยไปโอนมาแล้วนะครับผมมีชุดโอนกับชุดย้ายนะครับสองชุดนะฮะเตรียมให้ครบนะครับผมลูกค้าสามารถเอาไปโอนได้ทุกจังหวัดทุกประเทศ หน้าเดิมนะครับคันนี้กระจกนะฮะโตโยต้านะครับผม ทุกบานเป็นของโตโยต้านะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับท่านที่ยังไม่มีรถใช้ในครัวเรือนนะครับ โทรมานะครับหกหมื่นเก้าพันครับผม ตาไฟสวยครับนี่นะครับ นี่นะครับผม ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ นี่นะครับคันหน้าเดิมนะครับผมคันนี้คันหน้าเดิมนะครับมันรถไม่มีชนนะครับผม นี่นะครับอยู่ครบนะครับผม นี่นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาก็แล้วกันครับผม นี่นะครับผม หกหมื่นเก้าพันครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก นะครับผม ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับผมนะฮะ รถขับดีครับแอร์เย็นช่วงล่างดีนะครับ เครื่องดีนะฮะ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ลูกค้าสามารถวิดีโอคอลได้นะครับ สามารถวิดีโอคอลดูตัวจริงได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์ย้ำนะครับ ศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด สาม หก หนึ่ง สอง หก ครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี รถปี สองพันสิบ ตรงกับปี ห้าสาม นะครับ เกียร์ออโต้แท้รุ่นตัว E นะครับผม ระบบดิจิทัลไฟฟ้าปกติทุกบานนะครับ กระจกหน้ากระจกหลังเดิมนะครับผม รถไม่มีอุบัติเหตุใดๆนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ